รีวิววิดีโอรอบตัวรถนะครับ Isuzu D-Max Cab Highlander สามจุดศูนย์ Common Rail ปี ศูนย์ห้า นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ สีสวยเต็มรอบคันครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยครับ เล็กน้อยมากๆนะเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลย ยางสภาพดีสี่เส้นครับคัสซีสวยทั้งเส้น รถตัวสูงแท้โรงงานครับ พร้อมใช้เลย พาชมรอบคันนะครับ กระจกไฟฟ้าระบบเบรก เอ บี เอส อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานครบทุกจุดครับ ภาษีปี หกเจ็ด ครับ บอดี้หน้าเดิมข้างเดิมหลังเดิมครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ช่วงล่างนุ่มๆแน่นๆครับ ภายในเดิมๆสวยๆครับ เบาะไม่มีขาดเลยนะครับ พวงมาลัยสวยครับ หัวเกียร์ยังสวยอยู่เลย book service ครบนะครับคันนี้ คัสซีสวยทั้งเส้นครับ ย้ำนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวรับชมตอนติดเครื่องยนต์ต่อนะครับ ครับ รับชมตอนติดเครื่องยนต์ต่อนะครับ Isuzu D-Max Cab Highlander สามจุดศูนย์ ปี ศูนย์ห้า นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์เนียนๆแน่นๆครับ เดิมๆโรงงานครับ ไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ แห้งๆใสๆครับ พร้อมใช้งานกันอีกยาวๆครับ ครับชมอีกรอบนะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์จบๆหายห่วงครับ พร้อมใช้งานกันยาวๆครับ ครับสำหรับ d-max Highlander Cab สามจุดศูนย์ ปี ศูนย์ห้า คันนี้ผมขอตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ รถบ้านแท้พร้อมใช้มือเดียวป้ายแดงครับ เอกสารครบพร้อมโอนทันทีครับ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอดอนตูมนะครับ รายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ในคลิปนะครับ แอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมรายละเอียดตัวรถได้เลยนะครับ มีรูปถ่ายละเอียดรอบคันครับ ย้ำนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับ เดิมโรงงานทั้งคันครับ สีสวยๆครับ ขับดีมากๆคันนี้ พร้อมใช้งานกันยาวๆครับ ย้ำนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ ได้รถสภาพสวยๆ พร้อมใช้ไปใช้งานได้ทันทีครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ